สวัสดีค่ะ จ๊ะเอ๋ วันนี้นะคะก็เพจของเรานะคะ ไปที่ชอบที่ชอบนะคะ ก็เป็นเพจใหม่ที่มะนาวเปิดขึ้นมานะคะ นี่เห็นอย่างนี้ ก็รู้เลยใช่ไหมว่ามะนาวกำลังจะไปที่ชอบที่ชอบ เราก็ไป ทัวร์นะคะของคุกฝุ่นทัวร์ เหมือนเดิม เพราะว่าเริ่มจะสนิทกับคุกฝุ่นทัวร์มากขึ้นแล้วก็ สนุกดีนะคะ อาหารก็อร่อยบริการดี ขับรถดี ตอนนี้เขาก็นัดเรา หนึ่งทุ่มครึ่งนะคะ โอ้โห นั่ง บี ที เอส มานี่ ถึงทันพอดีเลยทุ่มครึ่ง ก็จุดจอดรถเรา เดินไปนะคะ นู่น อยู่ด้านหลังนะคะ เราเคยมากับเขา ครั้งที่แล้วเนี่ยมะนาวไปเที่ยวที่ สันนอกวัวใช่ไหมเอ้ยไม่ใช่ ไปเที่ยวทูเลนะคะ แต่วันนี้เราจะไปดอยผ้าห่มปก โอ้ ถอยทุกอย่างมาเนี่ย <laughs> ใหม่ๆเลยยังไม่ได้ใช้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปรีวิวกัน ว่าของที่เราซื้อมานะคะ ว่ามันจะ ตอบโจทย์การเดินทางของเราไหมนะคะ ใกล้จะออกเดินทางแล้วนะคะสองทุ่ม ล้อหมุนไปเชียงใหม่ทริปนี้เราจะไปเที่ยวดอยผ้าห่มปกกันนะจ๊ะกึกกึก มานะคะ วันนี้นี่มาเที่ยวดอยผ้าห่มปกกันถึงสี่รถตู้เลยนะคะ มะนาวก็มากับคุกฝุ่นทัวร์เหมือนเดิมนะคะทริปนี้เราเจอสตาฟน้องเดนิสนะคะ เดี๋ยวเราไปกินข้าวกัน แปดโมงเช้าพอดีเลย นู่นฝั่งนู้นข้าวนะคะ นี่เรามีกาแฟสดกินด้วยนะคะ อเมริกาโน่ร้อนหนึ่งแก้ว เราได้แช่น้ำแร่ด้วยนะคะ วันนี้โชคดีมาก เพราะเรามาทัน เออ คือทริปนี้ที่ตั้งใจมาดอยผ้าห่มปกเนี่ย ไม่ใช่แค่เดินเขานะ เขานี่แบบนิดนึง แต่ว่าอยากมาแช่น้ำแร่นะคะ ที่นี่ และเราก็มีเวลา สามสิบนาทีมีค่านักแล เราจะไปห้องส่วนตัว วี ไอ พี คนเดียว ตอนนี้เรามีเวลาเพราะว่า สิบโมง ห้าสิบ
เลยเหลือๆเลย
นะคะ เดี๋ยวเที่ยงเราก็จะกลับมาตรงนี้ แล้วก็ขึ้นรถ กระบะนะคะ ไปที่ลานกลางเต็นท์
กินข้าวที่นี่นะคะ มื้อเที่ยง นะคะ
ค่ะ แล้วเราไปแช่น้ำพุร้อนส่วนตัว
อ่ามี private จ้ะ
ตรงไหน private ตรงไหนคะ
ตรงนี้เลยจ้ะพี่เดินตรง
ตรงดิ่งไปเลยใช่ไหมคะ ผังบริเวณโปร่งน้ำร้อนฝางนะคะ เดี๋ยวเราจะไป อาบน้ำแร่แบบแยกหลังนะคะ เอ้ย อันนี้บ้านพักสิ ใช่ไหมอาบน้ำแร่กลางแจ้ง โอเค ไปเหอะ เดี๋ยวก็รู้เองอะ <laughs> เดินเข้าไปศูนย์บริการนักท่องเที่ยว อันนี้เราก็มาที่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะคะ แต่มาสอบถามก่อนดีกว่า สวัสดีค่ะ ที่นี่มีปั๊มแล้วก็มีเซ็นอะไรไหมคะ มาถึงปั๊มก่อน มีสามท่านใช่ไหมคะ ที่นี่สามลายเซ็น
ใช่ค่ะ แต่วันนี้จะเหลือสองนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ อีกหนึ่งนี่พรุ่งนี้จะได้ไหมคะ หรือว่าเวลาเราขึ้นไปลานกลางเต็นท์
อ่าข้างบนก็มี
อ๋อ ขอบคุณค่ะ นี่นะ นี่เลย อุทยานแห่งชาติดอยผ้าห่มปกเราได้ หนึ่งนกกับหนึ่งผีเสื้อแล้ว ยังเหลืออีกหนึ่ง แต่ตอนเนี้ยเราไป แช่น้ำร้อนแบบส่วนตัวกันก่อน คือ ตอนเนี้ย ตอนนี้จะสิบเอ็ดโมงแล้วนะคะ รีบมาก เพราะว่าเราจะต้องกลับมาตรงจุดขึ้นรถกระบะ ก่อนเที่ยงนะ เพราะฉะนั้นเรามีเวลาสามสิบนาที น้ำพุร้อนฝาง เย้ นี่มือยังถือสตรอเบอรี่อยู่เลย เรามาถึงแล้วนะคะ น้ำพุร้อน ฝาง เราเข้าไปข้างใน เดี๋ยวถ่ายรูปเช็คอินก่อน ไปข้างใน รีบเลย คำเตือน มีน้ำพุร้อน หรือโคลนเดือดอยู่ใต้ผิวดินโปรดเดินเฉพาะเส้นทางที่กำหนดเท่านั้น ผู้ปกครองโปรดดูแลลูกหลานนี่นะคะเส้นทาง ชัดเจนนะคะ ก็คือ ตรงนี้บ่อ ต้มไข่อุณหภูมิ แปดสิบเจ็ด องศาห้ามนั่งหรือพิง ราวกั้นนะคะ ไปจากบ่อกันได้แล้วนะคะ อาบน้ำแร่ ไปทางไหนวะเนี่ย ไปทางนี้ ว้า จุยจุยจุย มีควันเลยอะ มีควันเลย ไปไป ตรงไหนอะ ใช่เหรอ เอ๊ะ ทางไหนเนี่ย ตรงนี้คืออะไรเหรอ <laughs> มาได้หรือเปล่า น้ำพุร้อนฝาง พ่อปู่มหาชัยสาธุ ตกลง เราจะได้แช่ไหมเนี่ย นู่นนะคะ ก็ <laughs> มายืนเด่นเป็นตะง่าอยู่ที่ป้ายนะคะ ต้องฝั่งนู้นแน่ๆเลย โอเคโกโก้ สวัสดีค่ะ นี่บอก แช่เท้าฟรี
เดี๋ยวนี่รอช้างเลย
<laughs> สบายไหมคะ ร้อนไหมคะ
ร้อนพอทนได้ค่ะ
ร้อนพอทนได้นะคะ โห ชิลมากนะคะ แต่ว่าเป็นแบบส่วนตัวเป็นตรงไหนเอ่ย
เออส่วนตัวติดต่อเลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะออกสิบเอ็ดโมงสี่สิบห้า
ค่ะ สี่สิบนาทีนะคะ
ค่ะ
หนึ่งถึงสองท่าน หนึ่งร้อยบาทต่อห้องนะคะ สามถึงห้าท่าน หนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อห้อง ใช้บริการห้องละไม่เกิน สี่สิบนาที อันนี้ก็คือบัตร อันนี้ ยี่สิบบาทนะคะ เช่าไปเลย ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขึ้นบันไดไปหลังที่สามชื่อห้องทองอุไร
ห้อง ทองไรค่ะ
น้ำในอ่างปรับได้เลยนะคะ
ค่ะ โอเค ไป เย่ได้แล้ว ต้องรีบเลย นี่ขั้นตอนนะคะ ชำระร่างกายก่อน ปรับอุณหภูมิ แช่น้ำทีละครึ่งตัว เช็ดตัวให้แห้ง ดื่มน้ำหลัง แช่น้ำร้อน โอเค หลังที่สาม สวยจัง ห้องแบบนี้นะคะ ห้องที่สามนะคะของเรา ห้องที่สอง ว้าว ห้องที่สาม โห ตื่นเต้น ตื่นเต้นนะ จะได้ มา นี่เลย ทองอุไร เดี๋ยวเราเข้าไป แบบนี้นะคะ อาบน้ำแร่โปรดติดต่อเจ้าหน้าที่ ติดต่อแล้วครับ ดี มาแล้วค่ะ นี่นะคะ โอ้ สบายสบายชิลชิลเลย นี่ส่วนตัว เลิศ เรียบร้อย มะนาวแช่ไปเนี่ย ประมาณ ยี่สิบนาทีพอนะ ว่าตอนเนี้ยเราไปพักก่อนกินน้ำแล้วก็ พักผ่อนนิดนึงแล้วก็ไปที่รถกระบะ เรียบร้อยสมดังตั้งใจ อาบน้ำแร่เรียบร้อยแล้วค่ะ กูบ๊ายบายเราจะมามา สดชื่น ไปแช่มาแล้ว สมใจปรารถนาแหมทันเห็นไหมมีเวลา กลับมาก่อนเที่ยง ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวอุทยานแห่งชาติดอยผ้าห่มปก จากตรงเนี้ยเดี๋ยวเราจะขึ้น รถกระบะ ไปลานกลางเต็นท์